อื้อหือเรียบร้อย กัดแล้วกระโดดเลย ข้างหลัง เฮ้ยเรียบร้อย อุ้ยเรียบร้อย กัดสองตัว มองเดียวกัน เรียบร้อย กัดแล้วกระโดดเลย อ้วนตับ ปลาไม่ยอมอ้าปากเลย เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด ตัวแรกมาแล้ว นี่ครับผม นี่ฮะ ไซส์งามอยู่ครับผม กัดเป็นกบกระโดดบักแดบครับผม โอ้โห อ้วนเลย ปลาเล็กมันเยอะครับผม มันกินปลาเล็กมันก็เลยกัดเหยื่อยากหน่อยฮะ นี่ฮะ มันตามมาแล้วมันก็ไม่ยอมกัดครับผม กว่าจะมีตัวกัดได้ แล้วลุยกันต่อครับผม เรียบร้อย อีกป๊อกอีกแล้ว ตัวที่สอง โอ้โห ปลาอ้วนมาก นี่ครับผม ไม่รู้ว่ากินอะไรเข้าไป ปลาอ้วนมากเลย กัดเป็นกบกระโดดบักแดบครับผม ตัวที่สองแล้ว ลูกปลามันเยอะครับผม มันกัดเหยื่อยากหน่อย เก็บ หมด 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 เรียบร้อย เออ นี่ กี่ไม้ประมาณ 3-4 ไม้ครับผม ถ้ามีตัวเรียบร้อย ปลาไม่ยอมอ้าปากครับ โอ้โห อ้วนตับ นี่ครับผม ถึงว่าปลา มันตามแต่มันไม่ยอมกัดดูท้องครับผม <laughs> กัดเป็นกบกระโดดบักแดบครับผม ลูกปลามันเยอะฮะ ปลาขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวลุยต่อครับ คุดมันแก้วนี่นะกิน เฮ้ย ไล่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  นี่เด้ ตัวมองมันมีปลา
มันดันขึ้นที่
โอ้ ตีไปว่าได้เครื่องเลย เอ้า คนละตัวเลยฮะ นี่แหละ ห่วยห่วยแต่เงียบเป็นแบบนี้แหละ
ต้องปล่อยเขาไปทำงานให้อย่างเดียว เนี่ยเป็นเนื้อสุกเนื้อโซ่ถิ่นเขาดอกอันนี้
หมานขนาด มันอยู่ที่เราเอามาไซส์หรือบ่แค่นั้นเลย
ว่าแต่เฮาสิเชื่อใจมันบ่นะ เฮาสิมั่นใจมันบ่แค่นั้น ไก่มันน้อยนะ ให้คันเป็น
น้ำหมดแล้วได้นี่ วิทย์อันเนี้ย เป็นเฮ้อน้ำหมดแล้วล่ะ ขึ้นจิบเหรอ ตรงไปโลด ตรงไปวิทย์คุ้มมันนี่ไปมันก็เป็นน้ำเลย มันได้ตีเอาเลาะเฮ้อนาเทงนี่นะ มีปลาแล้วเฮ้ยนี่ ไล่มาอีกแล้วตัวนี้ โอ้ยน่ะ จิบอีกแล้ว ข้างหลัง เฮ้ย เรียบร้อย นั่นน่ะ มันอยู่เฮือนี่แหละ ไซส์ดีอยู่ นี่ครับ เกี่ยวคาง บ่อหนอเต็มปาก อ้วนตับ กับเป็นโกกระโดด ตัวที่สี่แล้ว <laughs> แล้วมาได้อยู่นี่บ่ ปลามันดันขึ้นนี่อีหลีเลย ขนาดอยู่ฝั่งนี่ยังไล่เลย ลองตีเอาไหมนี่ ก็ไอเต๋อ อื้อหือ อุ้ย เรียบร้อย กัดสองตัว หม่องเดียวกัน อุ้ย ชุบ ตัวที่ 5 ครับผม คีบก่อน ชึบ นี่ฮะ ไซส์อ้วนๆ เลย กัดเป็นกบกระโดนบักแดบครับผม ตรงนั้นกัดอยู่สองตัว เดี๋ยวซ้ำอีกก่อน